สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ผมมีเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สำคัญที่สุดสำหรับการบริหารประเทศของรัฐบาล ก่อนหน้านี้ผมบอกว่ามีสี่สิ่งที่รัฐบาลต้องทำและทำโดยเร่งด่วน และขอบคุณที่รัฐบาลทำในบางส่วน โดยเฉพาะการแจกเงินให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าอันดับแรกต้องยกเลิกพื้นที่เสี่ยงให้หมด เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ติดเชื้อ คนต่างหากที่ติดเชื้อ และการปิดพื้นที่นั้นมันจะทำให้เศรษฐกิจเสียหาย และบางส่วนมันเสียหายถาวร เพราะว่าเขาเจ๊ง เขาไม่สามารถกลับมาทำกิจการเดิมได้ใหม่ มันจะทำให้คนฆ่าตัวตายมากขึ้น อันที่สองก็คือผมสนับสนุนให้มีสวัสดิการแห่งรัฐพื้นฐาน ง่ายที่สุดก็คือน้ำ ยี่สิบ ยูนิตแรกฟรี และไฟ สิบ ยูนิตแรกฟรี ทุกครัวเรือน ไม่มียกเว้น หมายความว่าอาจจะมีเจ้าสัวอยู่ในนี้ด้วย แต่ว่าเจ้าสัวจะมีสักกี่คนเชียว แล้วก็ไม่จำกัดว่าจะฟรีแค่หกเดือน มันต้องฟรีจนกว่าประชาชนลืมตาอ้าปากได้แล้ว พอจะเลี้ยงตัวเองได้แล้ว อันที่สามก็คือแจกเงินให้ทั่วถึงทุกคน และที่ง่ายที่สุดก็คือใช้บัตรประชาชนนี่แหละ ไปกดเงินออกจาก เอ ที เอ็ม ได้เลย ไม่ต้องผ่านแอปเอิบอะไรทั้งนั้น ทุกคนใครก็ตามที่มีบัตรประชาชนสามารถตรงไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วกดเงินสดออกมาเลย ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมีเงิน สามพัน บาท เพื่อที่จะเอารับของแจก สามพัน บาท ถ้าเกิดเขาไม่มี สามพัน บาท เขาจะได้ผลประโยชน์จาก สามพัน บาทที่รัฐบาลแจกได้อย่างไร มันไม่ต้องเอาแล้วครับ ไอ้คนละครึ่งเนี่ยก็คือรัฐบาลจ่ายหมดไปเลย จะแจกคนละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็แจก เพราะว่าคนที่ลำบากจริงๆนั้นอีกครึ่งหนึ่งเขาไม่มี ในเมื่อเขาไม่สามารถออกครึ่งหนึ่งได้ ครึ่งที่รัฐบาลจะให้มันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา ถูกไหมครับ และอันสุดท้ายที่ผมเน้นแล้วเน้นอีกก็คือนำเข้าวัคซีนเสรีและฉีดให้มากที่สุด และคลิปนี้ผมจะมาย้ำตรงนี้ว่ามันมีความเสียหายถึงเดือนละ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ล้านบาท เฉพาะที่คำนวณจากรายได้ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นนะครับ และจากสูตรที่ผมคำนวณและพบว่าจะให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเนี่ย เราต้องสร้างบล็อกเกอร์ หรือคนที่ฉีดวัคซีนแล้วได้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร หรือประมาณ สามสิบสาม ล้านคน และค่าความเสียหายนั้นมันจะลดลงตามบล็อกเกอร์ มีหลายคนบอกว่าฉีดวัคซีนที่ประสิทธิภาพต่ำก็ได้ขอให้เขาไม่มีอาการก็พอแล้ว และผมก็ย้ำว่ามันไม่ได้ ถ้าเกิดคุณฉีดวัคซีนประสิทธิภาพต่ำเนี่ยหนุ่มสาวที่ออกไปนอกบ้านเขาติดโควิดร่างกายเขาไม่เป็นอะไรก็จริงแต่ว่าเขาสามารถนำเชื้อกลับมาให้คนที่บ้านได้เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่ถือว่าเป็นบล็อกเกอร์ไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่จะไปบล็อกการแพร่เชื้อจำนวนบล็อกเกอร์นั้นจะต้องมากถึงครึ่งหนึ่งของประชากร สถานการณ์มันถึงกลับมาสู่ภาวะปกติก่อนที่จะมีโควิด และสำหรับคนที่รักชาติอยากให้เปิดธุรกิจมากที่สุดคุณจะต้องร่วมฉีดสนับสนุนให้ทุกคนออกมาฉีดวัคซีนอย่าไปเชื่อทฤษฎีสมคบคิดไร้สาระ อิสราเอลเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากเพราะว่าตั้งอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ทุกอย่างคิดด้วยตรรกะที่พิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์และผมก็ย้ำว่าศักยภาพการฉีดวัคซีนของรัฐบาลนั้นผมให้อย่างเก่งก็วันละ สามหมื่นสามพัน เข็มแค่เนี้ยเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วแทบจะปิดหน่วยงานอนามัยไม่ต้องรักษาคนไข้กันแล้วยังฉีดได้แค่เดือนละหนึ่งล้านเข็มเท่านั้นเอง และยี่สิบสี่เดือนผ่านไปมันก็ฉีดได้แค่ยี่สิบสี่ล้านเข็มถูกไหมครับไอ้เข็มแรกที่ฉีดมันก็หมดฤทธิ์ละเพราะมันคุ้มครองได้แค่ยี่สิบสี่เดือน ถ้าเกิดเราเลือกแบบใช้โดสเดียวเราก็ฉีดได้ยี่สิบสี่ล้านคนถูกไหมครับ ยี่สิบสี่ล้านคนเนี่ยไม่ได้หมายความเป็นบล็อกเกอร์ยี่สิบสี่ล้านคนนะครับขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพที่เอามาฉีดวัคซีนชนิดที่ต้องฉีดสองโดสหนึ่งคนเนี่ยจะต้องฉีดสองเข็มยี่สิบสี่ล้านเข็มเนี่ยฉีดได้แค่สิบสองล้านคนแต่วัคซีนมีประสิทธิภาพแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างบล็อกเกอร์ได้แค่หกล้านคนเท่านั้นเองมันห่างไกลกับที่จะทำให้ประเทศไทยกลับมาสู่ภาวะปกติ ผมบอกว่าจะต้องเอาเอกชนแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเทศบาลอบจอบตเนี่ยมาช่วยกันฉีด จากหนึ่งล้านเข็มต่อเดือนต้องให้ได้สี่ล้านเข็มต่อเดือน แล้วก็จะเป็นภาพนี้เราสามารถเข้าถึงสี่สิบแปดล้านเข็มภายในหนึ่งปีเท่านั้นเอง กราฟที่เอกชนแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นมาช่วยนั้นศักยภาพมันมากกว่ารัฐบาลกลางตีซะว่าสามเท่าเราก็จะฉีดเร็วเป็นสี่เท่า นอกจากนี้ยังต้องดูประสิทธิภาพของวัคซีนแต่ละชนิดด้วยเพราะว่าประสิทธิภาพมันไม่เท่ากันและนี่คือข้อมูลที่ผมได้รับล่าสุดถ้าเกิดข้อมูลไหนไม่ตรงก็ช่วยกรุณาโต้แย้งด้วยไอ้ราคาต่อเข็มเนี่ยมันยังบอกอะไรไม่ได้คุณจะต้องรวมค่าขนส่งค่าเก็บแล้วมาดูประสิทธิภาพของมันคำนวณให้ถึงราคาที่แท้จริงราคาที่แท้จริงก็คือจะสร้างบล็อกเกอร์หนึ่งคนจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ซึ่งอยู่ในคอลัมน์สุดท้าย มันจะต้องเอาประสิทธิภาพมาคำนวณด้วยถ้าดูจากคอลัมน์สุดท้ายก็บอกได้ว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั้นต้นทุนต่ำสุดตามด้วยแอสตราเซเนกา แต่ว่ามันมีคู่แข่งตัวใหม่ที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนก็คือไฟเซอร์สามารถฉีดหนึ่งโดสแล้วมีประสิทธิภาพสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถจัดเก็บที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศาได้ แต่ไม่เกินสองสัปดาห์ ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการสต็อกตามจุดต่างๆของประเทศไทย ตู้เย็นธรรมดาธรรมดาที่ใช้ในบ้านนั้น สามารถทำอุณหภูมิลบยี่สิบได้สบาย ตู้แช่ไอศครีมปกตินั้นก็ติดลบสิบห้าองศาเซลเซียสอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์สามตัวนี้แล้วดูว่าเราควรจะเลือกตัวไหนมาฉีด คือดูเผินๆเนี่ย Johnson and Johnson Good Deal แล้วก็ฉีดโดสเดียวด้วย ขณะที่ แอสตราเซเนกา เนี่ย จุดอ่อนก็คือต้องฉีดสองโดส และรวมกันสองโดสแล้วประสิทธิภาพแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้การที่จะสร้าง blocker ให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนั้น ถ้าเราใช้ แอสตราเซเนกา ซึ่งมีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ คำนวณพบว่าจะต้องฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร หรือต้องฉีด สี่สิบแปด ล้านคน ซึ่งหมายถึง เก้าสิบหก ล้านเข็ม เพราะว่าคุณจะฉีดหนึ่งคนได้คุณต้องฉีดสองเข็ม มันต้องใช้สองโดส ถูกไหมครับ แต่ถ้าใช้ Johnson and Johnson ซึ่งมีประสิทธิภาพ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องฉีดให้ได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากร หรือ ห้าสิบเอ็ด ล้านคน และเป็น ห้าสิบเอ็ด ล้านเข็ม เพราะว่า Johnson and Johnson นั้นใช้โดสเดียวเท่านั้นเอง เร็วกว่ากันเกือบเท่าตัว แต่ว่าตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Pfizer ซึ่งพบว่าฉีดแค่โดสเดียวประสิทธิภาพมันสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำนวณพบว่าฉีด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็เอาอยู่ และคิดเป็น สามสิบเก้า ล้านคน และ สามสิบเก้า ล้านเข็ม เมื่อผมคำนวณฉาดนี้ออกมาเนี่ยมันน่าสนใจมาก ตรงที่ว่าความเสียหายจากรายได้การท่องเที่ยวของต่างชาติ เฉพาะต่างชาติอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมถึงรายได้อื่นๆที่เกิดขึ้นในประเทศนะครับ แค่นี้ก็คำนวณพบว่าเราเสียหายเดือนละ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท และความเสียหายเนี่ยมันจะลดลงถ้าเกิดเรามี blocker จำนวนที่มากขึ้น หมายความว่าถ้าเกิดเรามี blocker ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เราจะไม่มีความเสียหายนี้นักท่องเที่ยวจะกลับมา ยิ่งมี blocker มากเท่าไหร่ ความเสียหายก็จะลดลงตามอัตราส่วน นี่คือสมมติฐานที่ใช้คำนวณ และแน่นอนผมถือว่ารัฐบาลยอมให้โรงพยาบาลเอกชน ยอมให้องค์กรท้องถิ่นเข้ามาช่วยฉีด ฉีดให้ได้เดือนละ สี่ ล้านเข็มเลย ถ้าเป็น Johnson and Johnson เนี่ยจะกินเวลา สิบสาม เดือน คำนวณค่าใช้จ่ายแล้ว ห หกพันเก้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเอง แต่เวลาผ่านไป สิบสาม เดือนนั้น นักท่องเที่ยวไม่กลับมาเนี่ย หรือทยอยกลับมาเนี่ย มีความเสียหายทั้งสิ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท นับตั้งแต่เดือนแรกนะครับ ที่ฉีดได้ สี่ ล้านเข็ม ถ้ายังไม่เริ่มฉีดเดือนละ สี่ ล้านเข็ม ความเสียหายมันก็เกิดขึ้นเดือนละ หนึ่งจุดหก แสนล้าน ถ้าเริ่มฉีดเดือนละ สี่ ล้านเข็มเมื่อไหร่ มันก็ยังต้องนับไป สิบสาม เดือนนะ และอีก สิบสาม เดือนที่ว่านี้ความเสียหายรวมกัน สิบสาม เดือนเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ถ้าใช้ แอสตราเซเนกา ซึ่งมีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ เดือน เพราะว่าแต่ละคนนั้นมันต้องฉีด สอง เข็ม คำนวณค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่ว่าไอ้การที่ต้องรอถึง ยี่สิบสี่ เดือนจึงจะฉีดได้ครบ มันทำให้เราปลดล็อกได้ช้า จะมีความเสียหายสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท และจะให้ดีที่สุดก็คือใช้ไฟเซอร์แบบเข็มเดียว พบว่ามีประสิทธิภาพสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอัตราการฉีด สี่ ล้านเข็มต่อเดือนเท่ากัน เราสามารถปิดดีลนี้ได้ภายใน สิบ เดือนเท่านั้นเอง แต่มีค่าใช้จ่ายสูงหน่อย คือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่ประเทศเสียหายแค่ แปดแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ในระหว่างที่มีการฉีดนี้ เอาละครับ คลิปนี้แม้จะเป็นคลิปที่สั้น แล้วก็เป็นการย้ำครั้งที่สอง แต่ว่านี่คือใจความที่สำคัญที่สุดที่ผมเชื่อว่าอยากจะให้รัฐบาลตระหนักก่อนที่มันจะเสียหายมากไปกว่านี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ความเสียหายเดือนละ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ล้านบาท รายได้จากการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ ขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่รัฐบาลฉีดให้กับประชาชน และสำหรับคนที่รักชาติอยากให้เปิดธุรกิจมากที่สุด คุณจะต้องร่วมฉีดสนับสนุนให้ทุกคนออกมาฉีดวัคซีน อย่าไปเชื่อทฤษฎีสมคบคิดไร้สาระ อิสราเอลเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าตั้งอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ เขาไม่เชื่อทฤษฎีสมคบคิดทุกอย่างคิดด้วยตรรกะที่พิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์ และเขาฉีดตัวที่แรงที่สุดก็คือไฟเซอร์โมเดอร์นา เหตุการณ์ในอิสราเอลวันนี้แทบจะเป็นปกติ เพราะว่าเขาทุ่มทุนที่จะไปซื้อวัคซีนที่แรงที่สุดให้ราคาสูงกว่าที่อื่น จนบริษัทผลิตวัคซีนนั้นต้องส่งให้เขาก่อน และความเสียหายทางเศรษฐกิจของเขานั้นจะน้อยเพราะว่าเขาฟื้นตัวได้เร็ว เมื่อคำนวณค่าใช้จ่ายเทียบกับความเสียหายแล้ว มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจำเป็นจะต้องฉีดให้ได้เดือนละ สี่ ล้านเข็ม และลำพังรัฐบาลกลางอย่างเดียวนั้นไม่มีทางทำได้ จะต้องให้เอกชนเข้าช่วย จะต้องให้รัฐบาลท้องถิ่นเข้าช่วย ถ้าไม่ให้เขาเข้าช่วยแล้ว แล้วอยากจะฉีดได้เดือนละสี่ล้านเข็มนั้น หมอพยาบาลไม่ต้องรักษาคนไข้ โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวานอีกต่อไปแล้ว ทำอย่างเดียวคือฉีดวัคซีน ฉีดวันละสิบหกชั่วโมง โรงพยาบาลไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว นอกจากฉีดวัคซีน ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ยังไงต้องให้เอกชน ต้องให้องค์กรท้องถิ่นเขาช่วย ขอบพระคุณครับที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ